อ๋อ
มาค่ะทุกคนวันนี้ก็จะพาทุกคนมาอยู่ที่ป่ายางนะทุกคน อันนี้ก็เป็นป่ายางที่จันหลงเขามาดูแลไว้วันนี้อยู่กับฟอร์ด5000เหมือนเดิม วันนี้ก็ไม่ได้อยู่ที่ว่าอะไรทำไมมันรกขนาดนี้นะทุกคนนะ ป่ายางอะไรดูแลยังไงทำไมมันรกจังเลย เราก็ล้อเล่นนะทุกคนจันหลงเขาก็มีงานเยอะมีงานทุกวันก็ไม่รู้จะหมุนไปทางไหนนะทุกคนหมุนซ้ายหมุนขวาอะไรยังไงก็ไถอยู่ทุกวันไอการขับรถไถเนี่ยมันก็เมื่อยมันก็เหนื่อยนะทุกคนมันก็ปวดขาอะไรแบบเนี้ย เราก็รู้ว่าจันหลงกับฟอร์ด5000นี่ ก็สู้กันอยู่ทุกวันนะทุกคนยุ่งเหนื่อยล้ามากจริงๆจริงๆก็น่าจะมาถ่ายตั้งหลายวันแล้วแหละแต่จันหลงเขามัวไปหาไอ้ผ้าเขียวที่ปิดไอ้แผ่นฝาหม้อกรองอากาศอยู่นะทุกคนเพราะว่ามันมีดอกหญ้าเยอะช่วงนี้ก็มันเป็นหญ้าแห้งๆแล้วมันก็จะมีดอกที่ปลิวฟุ้งนะทุกคนถ้ามันไปติดไอ้ฝาหม้อกรองอากาศนั้นน่ะมันก็จะเกิดความร้อนแล้วก็เครื่องก็จะฮีทความร้อนขึ้นนะทุกคนแต่ก็วันนี้ก็ได้มาแต่แผ่นมันก็เล็กอีกมันก็คุมจริงๆมันต้องคุมหมดเลยนะทุกคน
วันนี้ก็
เนี่ยเดี๋ยวเราจะพาไปดูแต่ตอนนี้ก็เดี๋ยวดูอาจารย์หลงเขาถ่ายไปก่อน มันก็โอ้มันท่วมหลังคารถเลยนะทุกคน โอ้แต่มันก็ ไถก็ไม่ถึงดินหรอกทุกคนอยู่เหมือนอยู่บนหญ้ามันอยู่บนปุยนุ่นเลยนะทุกคนวิ่งกันนิ่มๆไปเลยอย่างนี้
ดอกหญ้าติดหม้อกรองเต็มเลย
นี่ก็ไถวนไปวนมาไม่เห็นทางเลยนะทุกคนนะ เนี่ยทุกคนเห็นไหมเราพามาดูโอ้มันติดเต็มเลยอ่ะแล้วก็รถก็ความร้อนขึ้นอยู่ตลอดเลยจานหลงก็จริงๆก็น่าจะไถเสร็จแล้วแหละ แต่ว่าวันนี้ก็ไถได้ทีละนิดละหน่อยนะทุกคนนะเพราะว่ามันเครื่องรถมันร้อนนะทุกคนเครื่องรถมันร้อนไอการไถป่ายางไถป่ายูคาหรือว่าไถ ที่มันเป็นแปลงปลูกต้นไม้แบบนี้นะทุกคนจานหลงเขาก็แนะนำบอกว่าต้องวนซ้ายตลอดนะทุกคนไม่งั้นน่ะหางไถมันก็จะไปติดกับ ต้นไม้นะทุกคนนะ เนี่ยมันก็จะไปพาดต้นยางต้นอะไรแบบเนี้ยพอถ่ายแล้วมันก็ดูเรียบไปก็มันก็ดูน่ารักดีอยู่นะทุกคนมันก็อาจจะ ไม่ได้ดีแบบอะไรขนาดนั้นเพราะว่าเราไม่ได้ไถถึงดินนะทุกคนผ่านมันลงไปถึงดินไม่ได้ นี่บางทีก็เราก็กลัวมันจะมีต่อมีแตนเหมือนกันนะทุกคนมันรกขนาดไถไปก็เถาวัลย์ไปพาดอยู่บนคอจันหลงก็มีนะทุกคน เนี่ยแล้วรกขนาดนี้ก็อย่างว่าแต่ต่อแตนเลย อาจจะบางทีก็อาจจะมีงูวิ่งออกมาก็ได้นะทุกคนนะเราก็ไม่กล้าเดินเข้าไปนะมันรกมาก
นะ
ถ้าไม่มีรถไถก็คงไม่มีที่ไหนจะเตียนได้นะทุกคน เนี่ยแต่เราว่าถ้าไถเสร็จแล้วไอ้ตรงโคนต้นก็ต้องหาคนมาถางอีกอะไรอีกนะป่ายางเนี่ยมันก็เวลารกนี่ก็ มันมีพื้นที่ที่จะรกเยอะนะทุกคนนะเพราะว่าเขาปลูกห่างๆหน้านี้เราก็มีคลิปที่จานหลงไปไถป่ายาง80ไร่นะทุกคนแต่ว่าอันนั้นไม่ได้ไถอันนั้นเป็นใช้ยางรถไถใหญ่ๆ2เส้นลากเอานะทุกคน
ก่อน
มันก็ไม่เหมือนกันอันนั้นเป็นยางที่เขาต้นโตแล้วแล้วเขาก็กรีดได้แล้วเขาก็เลย ไม่อยากจะไถนะทุกคนนะวันนี้ก็หลายไร่อยู่แต่ก็คงจะไถไม่เสร็จหรอกนะเดี๋ยวยังไงก็คงต้องมาต่อหลายๆวันพรุ่งนี้ถ้าว่างก็คงอาจารย์หลงก็จะมาไถซ้ำอีกนะทุกคนก็ไถไปเรื่อยๆเพราะว่าไถรอบนี้ก็เดี๋ยว น่าจะไม่ปล่อยให้รกแล้วล่ะน่าจะคงจะมาฉีดยาฆ่าหญ้าหรืออะไรก็แล้วแต่นะทุกคนนะ ให้คนมาถางมาอะไรโคนให้เรียบร้อยนะทุกคน เวลาปล่อยรกแล้วมันก็จะลำบากแบบนี้แหละเพราะเราก็ต้องมาไถบุกเบิก เราก็ต้องมาบุกป่าบุกอะไรแบบนี้นะทุกคนเนี่ยตรงนี้ก็เป็นจอมปลวกด้วยอ่ะ
โอ้ไม่ใช่จอมปลวกนะทุกคนมันเป็นรังมดแดง
โอ้มันก็พอปล่อยรกแล้วมันก็เนี่ยมันมีสารพัดเลยนะทุกคนสิงสาราสัตว์อะไรมากมายที่จะอยู่ในนี้นะทุกคนแล้วบ้านเราก็พ่อใหญ่ก็ยิ่งเยอะอยู่นะทุกคนนะหน้านี้ก็ปล่อยรกมากมันก็ไม่ค่อยดีอ่ะ อาจารย์หลงก็บอกว่าให้พวกเรากลับบ้านไปก่อนเลยเดี๋ยวยังไงคลิปนี้เราขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย